สวัสดีค่ะ สวัสดีจากแคนาดานะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ อี พี นี้เราก็เริ่มต้นด้วยความสดใสของดอกไม้ที่อยู่หน้าบ้านกันนะคะ ช่วงนี้ค่ะที่จังหวัดที่เราอยู่นะคะ ที่นิวบรันวิกเนี่ยถือว่ากำลังจะสิ้นสุดหน้าร้อนแล้วนะคะ พอสิ้นสุดหน้าร้อนก็จะเข้าสู่หน้า fall นะคะ หน้า fall ก็คือฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนั่นเองค่ะ แน่นอนละค่ะ พอเข้าสู่หน้า fall นะคะ ก็เป็นช่วงที่เด็กๆนะคะเปิดเทอมกันค่ะ วันนี้นะคะก็เลยพิเศษกว่า อี พี ไหนๆนะคะ นั่นก็คือเป็น อี พี นะคะที่เราจะถ่ายให้เห็นนะคะ ถึงบรรยากาศการไปโรงเรียนวันแรกของกวินค่ะ ในฐานะของเด็กอนุบาลนะคะ โอ้โห ตอนนี้เป็นเด็กนักเรียนเต็มตัวแล้วนะคะ เราก็เลยถ่ายบรรยากาศนะคะของการไปโรงเรียนของกวินวันแรกค่ะ โอ้พ่อแม่นี่ก็ตื่นเต้นสุดๆเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ย daddy กะว่าจะไปส่งด้วยนะคะ แต่บังเอิญว่าตอนที่ถึงเวลาเนี่ยที่จะต้องไปเนี่ยคุณพ่อเขานะคะ ต้องเข้าห้องน้ำนะคะ <laughs> เราก็ไม่อยากรอนะคะ เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรนะคะ เธอไปส่งลูก เดี๋ยวตอนไปรับเนี่ย ฉันจะไปด้วยว่างั้นนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ ว่าแล้วเราสองคนแม่ลูกก็เตรียมตัวนะคะ ออกเดินทางเพื่อที่จะไปโรงเรียนกันนะคะอ่ะมาติดตามบรรยากาศของการไปโรงเรียนของกวินวันแรกกันเลยค่ะ
กวินจะได้จำได้ไงลูกว่า เออเนี่ย วันนี้เป็นวันแรกที่กวินไป
Like the one when I was a baby,
โรงเรียน อืม เหมือนตอนที่มามีถ่ายรูปให้กวินไง
and I had bones on my mouth like a beer,
อืม
and uh, it reminded me a lot,
yeah ก็
so I can play in the bud like a lot
<laughs> ก็เหมือนตอนเหมือนตอนกวินเป็น baby
and a lot.
ตอนกวินเป็น baby มามีก็ถ่ายวิดีโอกับถ่ายรูป กวินไว้
Okay, let's go now.
มาเอา backpack ตัวเอง อืม จะไป
Okay.
ไปตัวเปล่าได้ไง เด็กนักเรียนก็
Is it this way?
อ่า
Hey.
อ่า เอาเอาทำไงเอาทำไง อ่าอีกข้างหนึ่งโอ้ยโอ้ยมันหนักเกินไปหรือเปล่าลูก ก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่นะ <laughs> เออ
<laughs>
เห็นไหมอ่า
Here, let's go.
อ่าไปไปทีนี้อ่าวันนี้เป็นวันแรกของกวินในการไปโรงเรียนอนุบาล
Bye bye.
<laughs> ขี้เห่อมาก ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงตรงนะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินไปโรงเรียนกัน
Uh.
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินไปส่งกวินที่โรงเรียน ไปลูกไปเดินเดิน โอ้จะถึงตอนไหน
Run.
เอาดูมีรถหรือเปล่า โอ้ school bus coming ไป
Run!
โอ้ another kid, the the big girl.
Hello!
<laughs> ไป
No!
เดิน
Hello, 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 hello!
They they here.
Hello!
What? What, Gavin? โอ้เจอสาวๆ <laughs> อ๋อ Go, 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 Gavin. อ๋อ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่โรงเรียนกวินนะคะ วันนี้เป็นวันแรกของการเปิดเรียนค่ะ เด็กๆทุกคนก็โอ้ตื่นเต้นสดชื่นแจ่มใสกันนะ แล้วก็มีหมอกลงนะคะ นี่ค่ะ เหมือนเช่นทุกวันค่ะ อะไรลูก อ๋อรองเท้าหลุด <laughs> รองเท้าหลวม อ่า นี่ก็เด็กๆก็โอ้ คึกคักกัน <laughs> โบกมือให้คนขับรถ อ๋อ อ๋อ She stop for you. She stop for you. อ่ารถโรงเรียนเขาหยุดให้
Thank you.
Thank you.
Let's go run, run.
Oh, run, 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 run. Yeah, thank you. <laughs> ไป นี่ถึงโรงเรียนแล้ว แล้วเดินไปส่งกวิน เขาก็จะมีจุดรับส่งกัน ตอนนี้นะคะ เราสองคนก็กำลังเดินไปที่โรงเรียนของกวินนะคะ เพราะว่าจะถึงเวลาบ่ายสองโมงแล้วค่ะ เป็นเวลาที่เราจะต้องไปรับกวินนะคะ นี่วันนี้ daddy เขาก็ มาด้วยนะคะ เพราะว่านางทำงานที่บ้านค่ะ work from home นะคะ เดี๋ยวให้ดู เจล <laughs> เพราะว่าเมื่อเช้านี้นะคะ ไม่ได้มานะ ตอนที่เราจะเดินมาส่งกวินนางเข้าห้องน้ำนะคะ <laughs> ก็เลยไม่รอนะ เดี๋ยวลูกสายนะคะ เนี่ยพอถึงเวลาเลิกเรียนนะ นางก็บอกว่าเดี๋ยวจะมารับลูกด้วยนะ กวินก็น่าจะดีใจแหละนะ ว่า daddy มารับนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกับกวินที่มาดูปฏิกิริยากันนะ ว่ากวินเนี่ยพอเห็น daddy มารับเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ จะตื่นเต้นหรือว่าจะเขินๆอะไรยังไงนะคะ มารับชมกันค่ะ วินลงมาแล้ว Go go.
Yeah, there he is.
Yeah.
That's uh,
<laughs> Yeah, Miss Brown.
Do you want to get on the bus?
<laughs> Gavin, why you too slow? You don't want to back home? You don't want to back home? Huh?
I, I got homework for mommy.
How was your school? Huh? Good. Gavin, say hi. You remember? Who is she? Who is she? You want to see Rihanna first?
Cafeteria.
Yeah.
Her? And then we'll go home.
Yeah.
Okay?
Hi, Rihanna. <laughs> โอ้เจอเพื่อน Just want to carry by himself. Are you sure, Gavin? Are you sure? You you don't need help? I don't. Wow. Ooh. Gavin. And after that, we can go to ice cream shop with Rihanna.
Can we go to ice cream shop, Rihanna?
Sure. You you can go to you can go there with mommy, okay?
Yeah, with Rihanna.
Yeah. Are you happy at school? Yes. How about Miss Brown, your teacher? Yep. You talk to her? Yep. Mm. You had fun? Ah, okay. Come. Walk, walk.
Rihanna.
Yeah, yeah, yeah. She walking now. Oh, she she go with her her mom. Maybe I think they this Rihanna.
Uh,
Yeah, see you. Yeah. She will go to see you at home.
really?
Yeah.
Say,
Yeah.
um, so, Happy teacher. Nice.
อ๋อ
Ah!
อ๋ออ๋ออ๋อเออเออเออ
Oh.
วินกวิน one two <laughs> one two three กวิน come here เป็นอะไร โอ้ยอารมณ์ไม่ดี
Now I want ice cream.
เป็นเด็กดีก่อน มาเร็วข้าม ข้ามถนน ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวมามี่พาไปกินไอติมลูก โอเคไหมอ่ะ แล้วกวินกินข้าวเที่ยงไหมวันนี้ You had
Stop doing that now.
you had lunch? You open you can open lunch box by yourself? ฮะ
Hey!
อ่ะอารมณ์ไม่ดีอีกอ่ะไปถึงบ้านแล้วลูกไปไปกวินเดินดีๆลูกโอ้ยเมื่อไหร่มันจะถึงร้านไอติมกวิน <laughs> Bye bye <laughs> bye bye. Hmm? If you want, ask her for spoon and you can eat with me. Hmm? You want? You don't want one banana split? <laughs> Look, uh, if you change your mind, you can share with me later. Oh, so cute.
วันนี้นะคะก็คงจะเป็นอีกวันหนึ่งที่กวินเนี่ยมีความสุขมากๆเลย นอกจากจะได้ไปโรงเรียนสมใจหลังจากที่ถามแม่มาตลอดเลยนะคะว่าเมื่อไหร่จะเปิดเทอมอยากจะไปโรงเรียนแล้วนะคะเขาก็ยังได้เจอกับรีฮันน่าอีกนะคะรีฮันน่านี่ก็เป็นเพื่อนที่รู้จักกันตอนที่พากวินเนี่ยไปเล่นที่สนามเด็กเล่นนะคะพอกวินไปที่สนามเด็กเล่นแล้วก็ไปเจอรีฮันน่าค่ะเด็กทั้งสองคนเขาก็เล่นกันอย่างสนุกสนานนะคะแม่ๆก็เลยต้องทำความรู้จักกันหลังจากนั้นก็ติดต่อกันมาตลอดค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็เพิ่งพากวินเนี่ยไปเล่นที่บ้านรีฮันน่านะคะและก่อนหน้านั้นแม่ของรีฮันน่าก็พารีฮันน่ากับ น้องเจสนะคะ ซึ่งเป็นน้องชายของรีฮันน่ามาเล่นที่บ้านเราด้วยค่ะ เรียกได้ว่าติดต่อกันตลอดนะคะ แล้ววันนี้ก็บังเอิญไปเจอกันที่โรงเรียนหลังเลิกเรียนอีกต่างหากนะคะ ก็เลยให้เด็กๆเนี่ยเขาได้มาเล่นด้วยกันที่บ้าน แล้วก็ไปกินไอติมด้วยกันนะคะ เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลย เด็กๆมีความสุข แม่ๆก็มีความสุขนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ หรือว่าคราวหน้าเราจะมีกิจกรรมอะไรยังไงที่ไหนนะคะ มาอัปเดตอย่าลืมเข้ามารับชมกันนะคะ สำหรับ อี พี นี้เราก็ต้องกล่าวคำว่าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ